ภัยเงียบในตู้เย็น อาหารอาจก่อมะเร็ง ตู้เย็นเป็นอุปกรณ์สำคัญในครัวเรือนที่ช่วยเก็บรักษาอาหารให้สดใหม่และปลอดภัย แต่น้อยคนจะทราบว่าภายในตู้เย็นอาจจะมีภัยเงียบที่น่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ โดยเฉพาะอาหารบางชนิดที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง หนึ่ง เนื้อแปรรูป เนื้อแปรรูป แฮม ไส้กรอก และเบคอน มักมีสารไนไตรต์และไนเตรตเป็นส่วนประกอบ ซึ่งสารเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นสารก่อมะเร็งได้เมื่อถูกย่อยในร่างกาย สอง อาหารที่มีเชื้อราปนเปื้อน อาหารที่เก็บไว้นานจนเกินไปอาจจะเกิดเชื้อรา ซึ่งเป็นสารพิษอะฟลาทอกซิน สารนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งตับ สาม อาหารรมควัน อาหารรมควันเป็นอาหารที่เรามักจะนิยมรับประทาน เช่น ปลาแซลมอนรมควัน อาจจะมีสารก่อมะเร็งที่เกิดจากกระบวนการรมควันได้ สี่ อาหารที่มีสารกันบูดมากเกินไป อาหารแปรรูปบางชนิดมีสารกันบูดในปริมาณที่สูง ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ห้า น้ำอัดลมและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง การบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากเป็นประจำ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วน เบาหวาน ซึ่งจะเป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เพื่อลดความเสี่ยงนี้เราควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ จำกัดการบริโภคอาหารแปรรูปและเนื้อแปรรูป เก็บรักษาอาหารอย่างถูกวิธีและไม่เก็บไว้นานจนเกินไป เลือกบริโภคอาหารสด ผักและผลไม้ผลไม้ให้มากขึ้น อ่านฉลากอาหารและหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีสารกันบูดมากจนเกินไป ลดการดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง การตระหนักถึงภัยเงียบเหล่านี้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง และส่งผลดีต่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว